ปูนโดดตามตีหนึ่งปูน
มาลงไหนนะพี่
ปูนโดดเลยปูนโดดเลย
อย่างนี้น่ะ
โดดตามหนึ่งตี้โดดตามหนึ่งตี้
โอ้โห มันลงพีก็ เอาลงตรงนี้เลยแล้วกันพี่ เก็บปืนแล้วค่อยไปยิงเลยพี่
ไปสวย ตรงไหนก็ได้
โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย ลงมันฟาร์มลงมันฟาร์ม เนี่ยมาแล้ว เองก็บอกเดียวใส่เลย
มีไหมมีไหมปืนไหม
อ๋อ อ๋อทำไมกดไอ้หลอกเอ้าไม่มีไอ้หลอกนี่หว่า
ไม่มีหรอก เออปูนอยู่ไหนข้างบนเหรอ
ใช่ใช่มันฟาร์มหน้าผมพี่อ๋อพี่เอ้า เฮกโอ้ ตาย
ล้ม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 
เลยพี่เฮกใต้บ้านนี้พี่เฮก
ฮะ
ใต้บ้านเต็มเลยใต้บ้านเต็มเลยพี่ โอ้ ตัวเดียวนี่หว่าเฮกล้มยังพี่มาชุบผมพี่ เฮกนี่ตัวขับรถมาพี่
มาปูนพี่กำลังไป
ชุบ
ใจเย็น
มันยิงกันอยู่พี่ชุบได้ชุบได้ทางตรงเลยพี่ทางด่วนเลย
ตั้ง อ้าวอ้าว
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอโดยที่ผมเนี่ยจะลองไปสุ่มเพชรให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับสังเกตที่เพชรผมนะฮะตอนนี้มี309เพชรเท่านั้นก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าเว็บ respectshop.net มาก่อนนะครับและกดไปที่เข้าสู่ระบบให้ล็อกอินด้วยเฟซหรือว่าจะสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้นะครับหลังจากที่ทุกคนล็อกอินเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่หัวข้อเติมเงินนะครับผมและเลือกช่องทางที่ทุกคนสะดวกนะครับผมจะเลือกเป็น True Wallet นะครับผมหลังจากกูเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนเอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้ครับหลังจากใส่เลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดยืนยันข้อมูลและข้อความจะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จนะครับเมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนมาคลิกที่สุ่มของรางวัลเลือกเกมที่ต้องการเล่นนะครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นตู้สล็อตที่สุ่ม Garena Free Fire นะครับนี่นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มาถึงก็กดเลยแล้วกันนะครั้งแรกของผมมาดูกันว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายจะได้รางวัลหรือไม่ได้นะฮะมี75เชล750เอ้าโอ้โหพูดไม่ทันการทำเลย750เชลมาแล้วนะครับไปครั้งที่2ลุยกันเลยนะฮะ มาดูกันครับจะได้รางวัลอะไรครับมันมีได้รับเครดิตคืนด้วยนะ5ถึง50แล้วก็1ถึง5โอ้โห30เชลได้อยู่ไปกันต่อรัวๆนะครับผม โอ้โหอยากได้1,500เชลจังเลยอ่ะจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหคุณไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรนะครับถือว่าครั้งแรกเรายังได้ของดีไปอยู่นะครับผม750เชลก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครั้งเดียวนะ ครั้งที่3ได้หรือไม่ได้75เชลโอ้โหถือว่ายังโอเคอยู่ครั้งสุดท้ายนะครับผม ครั้งนี้ฮะมาดูกันครับว่าจะได้อะไร โอ้30เชลนะครับโอ้โหหลังจากที่เราสุ่มเสร็จแล้วฮะเราก็กดมาที่ดูของรางวัลนะครับเลื่อนลงมาฮะจะเห็นมีพินไกหน้าเชลนะครับให้เราไปเติมที่เว็บเติมเกมนะครับผมนี่ฮะเว็บนี้เลยใส่ UID ของท่านเข้าไปนะครับแล้วเข้าสู่ระบบนะครับแล้วเลือกมาที่ Garena Shell นะครับ Garena ฮะ Garena เซเว่นนะฮะแล้วก็เอาโค้ดมาใส่เลยฮะยืนยันนี่ครับเพชรก็จะเข้าสู่ตัวละครของท่านแล้วนะครับ1,637 เพชรนะฮะบวกโบนัสด้วยนิดนึง เติมไปให้ครบนะครับผมยังมีโค้ดเหลืออยู่นะฮะนี่ฮะอีก3รางวัลที่ผมได้มามี30เชล75เชลก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับผมตอนนี้เติมเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูเพชรในตัวละครกันเลยครับผมตอนนี้ก็มีเพชรเข้ามานะครับจาก309เพชรตอนนี้เพิ่มมาเป็น
420 เพชรแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบการสุ่มเพชรแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมเข้าไปสุ่มเพชรกันเยอะๆนะที่เว็บ respectshop.net นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันต่อเลยครับ
มันเกินไปมันเกินไปเดี๋ยวพี่จัดการมันเอง
คุณเล่นอีกแล้ว
<laughs> อะไรอีกแล้ววันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย
วันอะไรวะ
อะไรวะ ไม่ได้เล่นอีกแล้วท่านบุญดู ผมมา
ทรมานจริงๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
โอ้
อ่าฮะ อ่าฮะ มันมาชาร์จพี่แล้ว อ่าฮะ อ่าฮะเฮ้ย
EP Sport
อ่าฮะ
เขาพูดว่าอะไร
อ่าฮะ
มันเป๋ไหมนะ
ตาย ขี้เลี้ยงหัวทำไมพี่ไม่ยิงวะ
เขาพูดว่าอะไรมาเป๋ไม่นะ เพกดิเพกดิชัดเลยพี่ชัดเลย
อยู่ไหน
ข้างบนข้างบนชัดเลยพี่สองตัวเองพี่นี่พี่น่าจะไหว
กระสุนมี20นัด
พี่ไหวอยู่แล้วอ่ะจริง มาต่อยก็ได้เอ้ยเวกมาต่อยเลยนะมาต่อยเลย ขาชัด
อ้าว ไม่กล้า อ้าว
ไปแล้ว
อ้า ว
อุ้ยอุ้ย อดีตเราป่าดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณไว้ใจพี่
พี่พี่
คุณไว้ใจพี่บอกเลย
มาดิ ยิงมันเออ
กระสุนละ2นัด นัดละหัว อ้าว
หมด
กระสุนหมดแล้ว อ้าวตีนมาเพิ่ม กระสุนหมดเกลี้ยงเหมือนเมื่อวานเลย อ้าวอ้าว
มาดิ มาดิ
เพนตปาราบ เอายืนเฉย
ขัดนะ อุ้ยหมดบ้าน หมดเร็ววะน่ะ
นี่มันมีของอยู่ตรงนี้ คุณเราเก็บของไป
เก็บเลยเก็บ เก็บเลยเก็บเลย
ปุ๊บ โอ้โหยาหนึ่งกล่องกับกระสุนไอ้ลูกซอง เจริญพรเถอะโยม
อะไรมันอนาถาขนาดดีวะ กระสุนปืนก็ไม่มี หมดจะปืนพกอะเอากระสุนปืนนะดูดิ เฮ้ยเราต้องแปลง
เขายังบอกกัน
เฮ้ยซามูไรว่ะปุนคิดว่าไหวป่ะถ้าเป็นซามูไรอะ
ไหวไหวไหว
อาจูจ้าจูจ้าจูจ้า
ดูจากหัวก็รู้ละ
อาจูจ้ามาเลย พี่มาเลยน้อง อาจูจ้า ซามูไรหมวกถุง ห้า
ไอ้พีคเขาโดดลงมา
ห้า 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 อาห้าอาห้าเออหัวดุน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  อาฮ่า
มาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ น่าจะขโมยของได้อยู่พี่
ใจเย็นๆ
นี่
อาฮ่า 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 แกงตาย
เองสัน
แกงตาย กูตายแล้ว แกงตายอยู่แกงตายอยู่
แกล้งตาย แกล้งตาย
อาฮ่า
แกล้งตาย EP 2
ผมมุดไม่ได้อะผมมุดไม่ได้อะ
รอดได้ไงวะ
เลือดเหลือ9ยาไม่มีแล้วยามี4พันก่อนลืมดูอาฮ่า
เฮ้ย รอดเฉย
ตายไอ้ตายนี่ตายกองศพแล้ว ต้องหัวไว้ตรงศพอ่าฮ่ามีของเก็บด้วย
รอดเฉยเลย โอ้ยของเยอะของเยอะ เฮ้ยมาดิ
บ้าฟื้นคืนชีพ
ทำไม มันรันทดจัง
<laughs> อ่าฮ่า
เพียงได้เต็มแล้ว
เออว่าพันทำไมเนี่ยกูเอออะไรเนี่ย ไปไหน คิดว่าเจ๋งเหรอ
วันแอลวันแอล
ตัวเปล่าปุน
ใช่ใช่
อ่าฮ่า เฮ้ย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  ว่าน่ามันน่าจะอยู่ข้างบนเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนเดี๋ยว โอ้กระทะเอาสวยดิ <coughs> อ้าว มาเลยครับมาเลยครับ
เอ้ยกระสุน SMG พี่
ไม่มีมีลูกซอง
ข้างหลังพี่อะ
ฮะ คนทุกคน
ที่วิ่งผ่านมา
ใช่เหรอ ไหนวะปุณเห็นได้ไงวะ
เนี่ยซ้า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 ย
พี่ไม่เห็นพี่ไม่
ไม่หลังหลัง
เห็นพี่ไม่เห็น
ถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆไอ้หันหน้าจอมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งพี่ อีกข้างหลังข้างหลังหันมาข้างหลังเออเดินไปตรงไป ซ้ายซ้ายซ้าย
ตายแล้วว้าตาย ไม่เห็นนะมุมมองพี่ไม่เห็น
เป๊กอยู่เฉยๆกับพี่แล้วหันหน้าจอไปรอบๆ
บุญพี่ว่าไปเก็บที่อื่นดีไหม
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ฮะ ไปเก็บที่อื่นดีกว่า ภารกิจของเราคือ
ตามหากระสุน
การ <laughs> ตามหากระสุน ตามหากระสุน SMG เจอแต่กระทะให้พี่ทอดไข่กันไปเนี่ยเฮ้ย
ไม่น่ารอดก็ยังรอด
อ้าว มาแล้วมาแล้วบอกเลยชุดเนี้ย สุดจัดใส่แล้วโหด บอกเลยพี่แชมป์ เกมเนี้ยบอกเลย
ช้ำแน่นอน
ทำไมแชมป์เนี่ยให้ตบเลย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
กับระเบิดตุ้ม
อ้าว ได้ปืนสั้นแล้วมีกระสุนปืนด้วยสวยเด้อย่างเงี้ยสวยเด้สวยเด้
<laughs>
เผื่อแบบกระสุนหมดเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่มี skin ปืนไงเวลาเจาะไอ้วงไอ้วอลมันก็ใช้กระสุนเยอะมากกว่าปกติ แต่ SMG มันไม่มีให้พี่เลยเหรอวะ เกาะก็ไม่มี
แม็กนึงพี่ไอ้เจีย
แม็กหนึ่งน่าจะตายอะไรตรงนั้นน่ะ
ทำไมมาหายเริ่มจียากจัง
โอ้โห ของอย่างดี มันเก็บไม่ได้ปะตาล่าใครวะ
<laughs>
อ้าวอ้าว
เกาะเกาะเกาะ
อ้าว
ลองควงลองควง
มาแล้วมาแล้วบอกเลย ใครก็ได้จังหวะเนี้ยให้สี่เลย ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะปุนใครมันฆ่าปุนวะ ไอตัวผู้หญิงไงตัวผู้หญิงก็จำได้
มันน่าจะ มันจะตายโหงไปแล้ว
ยังพี่เห็นมันยิงอยู่แถวเนี้ย
<laughs>
<coughs>
เดี๋ยวพี่ตามล่าให้พี่ล้างแค้นให้น้องชาย อ่าฮ่า ข้างหน้ามี airdrop วิ่งช้าใช่วะ เคลลี่วิวอะไรวะเนี่ย สกาก็ไม่มี skin
โคตรหล่อเท่
เราไปยิงเราไปซ้ำศพเขาเนี่ยคือแบบเขาไม่รู้นะว่าเราเป็นใครเราใส่หมวกเนี่ยหมวกถุงไง ดูเสื้อด้วยโอ้โหเสื้อถ้ามันซ่อนเกาะนะบอกเลยโคตรฮิตอ่ะเสื้อตัวเนี้ย คุณช่วยพี่ดูด้วยนะ
เคมี
ช่วยพี่สังเกตการเอ้ยพี่ว่ามันอยู่ในกล่องเนี่ยเลยเนี่ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ เห็นอะไรละ
ตัวเดียวตัวเดียว ต้องประชิดต้องประชิดนี่ตัวเดียว
เอามันเอามันเอามัน นี่คือการล่อฆ่า
อ่าฮะ
นี่คือการล่อฆ่านะครับทุกคน
อ่าฮัม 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 อ่าฮัมอ้าวเฮ้ยไปไหนวะ
อยู่ไหน อยู่ในกล่องวะพี่
เออเป็นไปได้เหรอ อ่าฮัม อ่า
ไม่มี
ไหนวะ เอ้า วิ่งผ่านต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้นี่ ไม่ไหนวะ งงกับมันวะ
น่าจะวิ่งเลยไปบ้านฟาร์ม นี่ข้างขวาเบก
มีตัวเหรอขวา
อะไรแป๊บๆก็ไม่รู้
คุณหลอกพี่อะ นู่นเพียบเลยเพียบเลยซ้ายมือเพียบเลย
พี่
โคตรเยอะโคตรเยอะ อู้ดูกระโดดยิงกระโดดยิงผิวกระโดดตี อย่างผิวอย่างผิวอย่างผิวดู เข้าหัว800มาดิมาดิ แน่จริงก็มาดิบ้านเนี้ย
ยังพี่วิ่งมาเลย
อ่าฮะ
น่าจะเจอศึกหนักอยู่
ไม่วงอยู่กับเรา
713
เอาได้3คนเหรอเนี่ย
เรียก
อ่าฮะแชมป์ โอ้3คนเต็มที่เลย
โอ้โห สามตัวสุดท้าย โห กระโดดหยองๆ จีเกียวฮอกไกโด ต้องปลดสักตัวพี่ อุ๊ย
กดผิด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 
พี่ขอว่าพี่ขอว่า
กดผิด อ้าฮ่า อ้าฮื กดผิดเมื่อกี้ไม่กดสโคปทำไมวะเนี่ยกู
เนี่ย จีโจ้ฮอกไกโด
มาแล้วตัวนี้มาแล้ว อ้าฮ่า แชมป์ต้องเป็นของพี่น้อง
ถ้าได้แชมป์นี้ก็น่าจะได้คลิป มาดิ
โอ้โห 11เอาไอ้วอลไม่มี
มาดิ เฮ้ย เฮ้ยมาดิ พี่สัญญาก่อนพี่ มาดิเอ้ยเอามาดิ
อ้าฮ่า
ถ้าได้ที่หนึ่งเท่ากับได้คลิป
อ้าฮ่า
ไอ้วอไม่มี
กระสุนพี่เยอะกระสุนพี่เยอะ
พี่ก็มองอยู่ฝั่งมันนะพี่ กระสุนพี่เยอะไอ้วอมันก็เยอะ วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย อ่าฮะ
อ้าฮ่า
โอ้
อ้าฮ่า
เออมาดิ
อ้าฮ่า
มาเฮ้ยเฮ้ย แชมป์เฉย งง
แชมป์เฉยเลยอะครับโอ้ อ้าฮ่า
จะอะไรวะแชมป์เฉย
มาว่ะ
ไม่รู้ว่าวันเนี้ยมันไม่ใช่วันของผมจริงๆหรอก
กดเดี๋ยวพี่จะไปตายแล้วให้ปุ่นเล่น